สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านข้าราชการบำนาญครับอยากรู้ว่าเขาอยู่กันอย่างไรบ้างหลังจากเกษียณราชการครับ คุณครูชูแก้วสิงโหครูบำนาญอำเภอสูงเนินโคราชบ้านเองนะครับนี่ ชอบของกล้วยกล้วยก็เลยมีผลิตภัณฑ์จากกล้วยให้ได้ ชิมริมรองรสกันนะครับผลิตภัณฑ์จากกล้วยอำเภอสูงเนินรู้จักในนามกล้วยอบ ครูชูแก้วครับ มีเครื่องอบ นอกจากนั้น ก็ยังมีสวนกล้วยอยู่หลังบ้านอีกด้วยครับติดตามชมครับนี่ก็มี สวนกล้วยนะครับนอกจากที่ผลิตภัณฑ์ กล้วยฉาบ กล้วยตากแล้วพี่ชูแก้วยังมีสวนกล้วยที่ดูแลเองครับ นี่ดูแลเอง พืชผักสวนครัวก็มีสารพัดครับมีมะนาวเพาะเองปลูกเองดกซะด้วยครับ นะลูกดก พันเป็นพิจิตรครับ พี่ชูแก้วบอกว่าเพาะเองนะเนี่ยนะนอกจากนั้นมีขิงขาวขิงขาวไม่ค่อยมีใครได้ปลูกกันนะครับนี่ ผลผลิตตลาดต้องการครับขิงขาว หน่อไม้ก็ปลูกไว้บริโภคเองเท่านั้นเองในครัวเรือนนะครับมีพริกมีมะเขือมีถั่ว มี
มีน้ำหมัก
เอาสับปะรดเอาจะหอม
อ่าอ่าลองแหวกให้ดูสิ
นี่ไงนี่ไงสับปะรดเนี่ย
เออ เออโอ้ยดูผลหมากราก
น้ำหมัก ชีวภาพ
กล้วย
ไม้
นะครับ
กล้วยอันไหนเสียแล้วก็ไม่เอาเนี่ย
ดูดู
อันไหนไม่กินก็มาหมัก
เศษ ผลไม้มาหมัก
แอปเปิลฟาดเป็นพวง
มะม่วง
ไว้
เลย
เลี้ยงไก่พื้นบ้านครับไก่พื้นบ้านสายพันธุ์โคราช ถ้าซื้อจาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็ตัวละสามสิบห้าบาทครับเลี้ยงง่ายภูมิต้านทานดีครับเนื้อเยอะตลาดต้องการแต่คุณพี่ชูแก้วสิงโหนี่ไม่เบาครับมีเครื่องฟักไข่เองนะครับนี่ไก่พื้นบ้านสายพันธุ์โคราช
อันนี้ อันนี้ฟักเองมีเครื่องฟักด้วยอืมฟักไข่ ไก่พันธุ์โคราชสายพันธุ์โคราชอืม ครับครับครับ มีเตา
แล้วเลี้ยงอยู่เท่าไหร่
มีเตาฟักด้วย
ค่ะหน่วยเลือกตั้ง
ครับก็ดีใจครับที่เห็นครูบำนาญเรามีความสุขหลังเกษียณก็ขอให้ทุกท่านจงรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับมีอะไรก็ได้แจ้งข่าวคราวให้กันทราบนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปต่อไปจะได้นำชีวิตหลังเกษียณราชการของเพื่อนครูเราได้มานำเสนอให้รับทราบรับชมกันอีกครับสวัสดีครับทุกท่านครับ